ส่งท้ายปีวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธสร้างบารมีรับปีมหามงคลขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านเข้าร่วมพิธีสวดภาณยักษ์ใหญ่เป่ายันเกราะเพชรและร่วมสวดมนต์ข้ามปีต้อนรับศักราชใหม่ณ วัดสังฆารามตำบลเที่ยงแท้อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท ในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีเริ่มพิธีสวดภาณยักษ์ใหญ่เป่ายันเกราะเพชรและขอเชิญเช่าบูชาท้าวเวสสุวรรณรับวัตถุมงคลได้ที่วัดบูชาขันราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทโดยคณะพระมหานาควัดสุวรรณารามกรุงเทพเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเก้านาทีเป็นต้นไปเริ่มพิธีสวดมนต์ข้ามปีต้อนรับศักราชใหม่ผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านสามารถนำยานพาหนะเข้าร่วมไหว้แม่ย่านางได้รายได้ของการจัดงานเพื่อสมทบทุนปรับปรุงหลังคาอุโบสถหลวงพ่อปลื้มวัดสังฆารามติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หก หนึ่ง ที่พระประหลัดประธานธรรมสุธีเจ้าอาวาสวัดสังฆารามทางวัดได้มีมาตรการป้องกันโรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ผู้เข้าร่วมพิธีต้องสวมใส่แมสมีการตรวจวัดไข้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกท่าน อย่าลืมและอย่าพลาดวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งท้ายปีวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธสร้างบารมีรับปีมหามงคลขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านเข้าร่วมพิธีสวดภาณยักษ์ใหญ่เป่ายันเกราะเพชรและร่วมสวดมนต์ข้ามปีต้อนรับศักราชใหม่ณ วัดสังฆารามตำบลเที่ยงแท้อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท
สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีวันขึ้นปีใหม่ ขอให้สุขสันต์ชื่นบานทุกคนทั่วไทย เงินทองไหลมาเทมาขอให้เทวาคุ้มครองป้องภัย วันนี้ขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่คนละใบสองใบ ชัยโยชัยโยชัยโยร่วมกันชัยโยรับพรปีใหม่
พืชไร่ให้ขายได้ราคา
ชาวนาให้เขาปลามี ขาย
โรงงานขอให้รุ่งเรือง
เล่นการเมืองให้ผ่านทุกสมัย
ราชการให้ขึ้นสองขั้น
พนักงานให้เงินเดือนเหลือใช้
ค้าขายขอให้ร่ำรวย
เป็นนักมวยให้ได้แชมป์โลกสมใจ
นักศึกษาขอให้สอบผ่าน